น้องเอม V12 ครับผมปรบมือด้วย
จะบอกว่าเล่มนี้เป็นเล่มที่เอ็มตั้งใจวาดมากเลยเสียไป10เล่มวาดไม่ดีก็เลย
อ๋อ
ตั้งใจวาดมากแล้วก็ตั้งใจเขียนข้อความเล็กๆน้อยๆให้ด้วยค่ะ ก็อยากจะให้เก็บไว้แล้วก็เอาไว้เขียนนะคะ
อืม จ้า
ใครครับ
มา คนไหนเอ่ย
ชื่ออะไรคะ ป่าแล้วกันให้ป่าแล้วกันค่ะ
น้องป่า
ไม่ขอตั้งแต่แรกแล้วให้ป่าแล้วกันค่ะ
น้องป่า อยากจะให้พี่เอมเขา
ให้อยากให้เอ็มอยากถามอะไรเอ็มไหมคะ
อยากถามอะไรอยากให้พี่เอมเขาทำอะไรเป็นพิเศษ
ไม่เอาไม่เอา
ให้กับเรา อยากเหรอ เอาไงล่ะ
มีการกดดันแต่งเพลงไว้ในบ้านใช่ไหมฮะ
ชื่อเพลงน่ากลัวจำได้ไหมจำได้ไหม
นี่เอ็มเส้นเสียงอักเสบนะเนี่ย
เพลงอะไรนะอยากอยากอยากอะไรนะ
อะไรนะคะลุก
เพลงอยากครับเพลงอยาก
โอเคท่อนฮุกแล้วกันนะ
นะ
ช่วยร้องไหม อยากจะตะโกนว่ารักเธออยากจะมีเธอข้างกายอยากให้เธอรู้ว่าฉันคนนี้นั้นคิดไปไกล
โอ้โห
อยากจะตะโกนว่ารักเธอ
โอ้โห
อยากให้เธอมาสนใจ
โอ้โห
แต่ก็ไม่รู้ต้องทำยังไง ไม่รู้ว่าวิธีไหนเธอจะรักกัน
ไม่แปลกใจเลยที่เธอได้แชมป์ครับผมสุดยอดจริงมาก
อ๋อค่ะ ค่ะ
ความสามารถเยอะมากเลยนะ โดนไฟดูดทำไมมันกรี๊ดมาเป็นระลอกระลอก